หมายความว่าไอ้ทนายวีนมันพาอัยการอานัทมาที่นี่ แล้วการที่มันมีอัยการคนอื่นมายุ่งวุ่นวายเนี่ย มันดีอะ
ไม่ต้องห่วง ฉันจัดการได้ เพราะไม่ว่ามันจะทำอะไร ก็ต้องผ่านฉันอยู่ดี
ส่วนเรื่องเงินก็จัดการแปลเข้ามูลนิธิไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ไม่ต้องพึ่งพาอะไรไอ้วสุมันอีก เรื่องอื่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ฉันสนแค่นิวตุลาคามต้องได้ไปต่อ
โครงการนี้ไม่ใช่ของนายคนเดียว เราทุกคนต่างก็ลงทุนลงแรงกันไม่ต่างกันไม่ใช่เหรอ
เอานะ นายก็ทำเรื่องที่นายถนัดไป ส่วนเรื่องกฎหมาย พวกเราจัดการเอง